สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้ เรามาพร้อมกับ2เหรียญ3เหรียญนะพี่น้อง เรามาพร้อมกับ3เหรียญชนิดราคา2บาทเนาะที่หลายๆคนมีการเก็บสะสมแล้วก็หลายๆคนนั้นมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย เนาะว่าเหรียญ2บาทสีทองเนี่ยที่เขาซื้อกัน จริงๆแล้ว เป็นอย่างไร เนาะพี่น้องเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญชนิดราคา2บาทสีทองกันก็ขอฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะพี่น้อง กระดิ่งสั่นหลายๆคนก็เข้าใจกันผิดเนาะว่ากดกระดิ่งสั่นแล้วจะเสียสตุ้งสตังค์จริงๆแล้วนะครับการกดติดตาม และก็กดกระดิ่งสั่นนั้นเราไม่ได้เสียสตุ้งสตังค์อะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วเราเสียไปแล้วกับค่าเน็ตต่างๆนั่นเองเรา ไม่อยากพลาดโอกาส ในการรับข้อมูลใหม่ๆจากช่องที่เรา มีความนิยมชมชอบนะครับนั่นก็คือการติดตามและก็การกดกระดิ่งสั่นเราจะได้รับข้อมูลใหม่ๆนั่นเองเนาะ เวลา เขาลงคลิปใหม่ๆมาเราก็จะได้รับ ข้อมูล ก่อนใครนั่นเองนะครับพี่น้อง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเหรียญชนิดราคา2บาท เนาะจริงๆแล้วเอามาฝากพี่ๆน้องๆ3ปีพศนะครับที่สอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆคนนั้นมีการเก็บสะสม สำหรับเหรียญ2บาทเนาะไม่ว่าปีพศใดขององค์ในหลวงร.9ของเรานะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเหรียญ ชนิดราคา2บาทสีทองนี้ที่ผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 จนถึงปีพุทธศักราช 2560 นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถือได้ว่าผลิตออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเยอะมากนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วตกไปเกือบ 2,000 กว่า ร้อยล้าน นะครับพี่น้องเกือบ 2,000 กว่าร้อยล้านเหรียญ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ปีพศใดล่ะที่เขานิยมชมชอบในเหรียญ เหล่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ หลักๆเลยนะครับพี่น้องหลักๆเลยนั่นก็คือปีแรกๆที่คนที่จะเลือกเก็บสะสมนะครับเลือกเก็บสะสมกันก็คือปีพุทธศักราช 2557 นะครับของชนิดราคา2บาทสีทองนะพี่น้อง2บาทสีทองนั้นปีพ.ศ. 2557 นะครับเป็นอันดับต้นๆเนาะทำไมล่ะนะครับซึ่งปี 2557 เนี่ยเมื่อเทียบกับปีพุทธศักราช 2551 แล้ว ราคาการประเมินนั้นมีความแตกต่างกัน มากเลยทีเดียวเท่าตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง มีราคาการประเมิน UNC นั้นเท่าตัว ปี 51 นั้นเขาประเมิน UNC เอาไว้ที่80 บาทต่อเหรียญ นะครับ80 บาทต่อเหรียญแต่ เหรียญของปีพ.ศ. 2557 นั้นเขาประเมิน UNC เอาไว้เพียงแค่40 บาทต่อเหรียญแต่ทำไมเหรียญปี 57 นั้นถึงติดอันดับความนิยม นะพี่น้อง ทำไมถึงติดอันดับความนิยมในการเก็บสะสมล่ะ ก็คือนะครับ ก็คือเหรียญปี 57 เขาผลิตออกมาเพียงแค่3ล้านนะพี่น้องผลิตออกมาเพียงแค่ 3,028,100 เหรียญเท่านั้นเอง นะครับซึ่งยอดผลิตนั้นถือว่าน้อยมากๆสำหรับ เมื่อเทียบกับหลายๆปีพ.ศ.นะครับส่วน อีกปีพ.ศ.ก็คือปี 51เนาะที่บอกว่าราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นั้นสูงถึง80 บาท นะครับ มันสูงยังไง นะพี่น้องซึ่งปี 51นะครับขนาด ความโตของเหรียญเนี่ย ก็เท่าๆกันนั่นแหละ นะครับเท่ากันน้ำหนักเท่ากันนะครับขนาด 21.75 มิลลิเมตร น้ำหนัก4กรัม นะครับส่วนจำนวนการผลิตปี 51 เขาผลิตออกมา 10,400,000 เหรียญ นะครับ 10,400,000 เหรียญซึ่งมากกว่าปี 51 หลายเท่าปี 57 หลายเท่าตัวเลยทีเดียว นะครับแต่ทำไม UNC เขาถึงประเมินเอาไว้สูงจัง นะครับ เนื่องด้วยนะพี่น้องเนื่องด้วยการประเมิน UNC เนี่ย เขาใช้ วิธีการ นะครับเขาใช้วิธีการในการ ประเมินทรัพย์สิน เนาะหรือว่าเงินตราเนี่ย เขาประเมินเอาไว้ว่าการตรวจสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลระบบ หรือการตรวจสอบการพบเห็นใน ตลาด นะครับตรวจสอบการพบเห็นพบเจอในตลาดเนี่ยมีการจับจ่ายใช้สอยเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเจอเยอะก็แสดงว่าเหรียญพวกนี้นำออกสู่ตลาดเยอะนะครับพบเห็นได้เยอะโอกาสที่จะพบเห็นนั้นเยอะมากเขาก็ประเมินราคา UNC ต่ำนะครับพบเห็นได้น้อย ก็แสดงว่าเหรียญพวกนี้ มันไม่ได้กระจาย นะครับไม่ได้กระจายออกไปข้อมูลต่างๆนะครับการพบเจอนั้นน้อยมากในตลาด หมุนเวียนโดยทั่วไปนั้นราคาการประเมินของเขาก็จะขยับสูงขึ้นนั่นเอง นะครับถึงแม้ปี57เนี่ยจะผลิตน้อยแต่นำเอาออกมาใช้ในตลาดนั้นเยอะ หรือว่าผลิตออกมา3ล้านก็นำออกมาใช้3ล้านลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องการประเมิน UNC เขาก็เลยประเมินออกมาต่ำ นั่นเองแต่ นักสะสมเรา สวนกระแส
No.
ก็คือปี57เนี่ย เขาผลิตออกมาน้อย เชื่อได้เลยว่าคนโน้นเก็บคนนี้เก็บรับรองว่าหมดแน่นอน จริงไหมนะครับ เพียงแค่3ล้านเหรียญ นะครับ3ล้านเหรียญ ประชากรไทยเราเท่าไหร่70กว่าล้าน นะพี่น้อง70กว่าล้านคิดดูแล้วกันเนาะแบ่งออกไปนี่ยังไม่ได้ทั่วถึงกันเลยเนาะพี่น้อง นักสะสมเขาก็เลยมองถึงอนาคต นะครับพี่น้องมองถึงอนาคตว่าเหรียญที่มีการผลิตที่น้อยเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีราคาแน่นอน เขาก็เลยเลือกที่จะเก็บ ปีพ.ศ.ที่ผลิตน้อยนั่นเองนะพี่น้อง นั่นคือ ปี57กับปี51นะครับปี51เขาเก็บไหมล่ะ เก็บเหมือนกันนะพี่น้องมีการเก็บเหมือนกันปี51เพราะว่าเขาติดอันดับ ความหายาก นะครับปี51เขาติดอันดับความหายากนั่นเอง เขามีราคาการประเมินที่สูงกว่าแต่ ต่อไป ไอ้ที่จะหายากจริงๆก็คือปี57นั่นแหละนะครับเขาผลิตออกมาน้อยนั่นเองเนาะในตลาดนี่หาไปเถอะนะพี่น้องหาไปเถอะหายาก นะครับนั่นแหละ2ปีพ.ศ.ที่ ติดอันดับความหายากของเหรียญ2บาทสีทอง การซื้อขายมีไหมนะครับหลายๆคนสอบถามมา การซื้อขายของเหรียญชนิดราคา2บาทสีทองมีเช่นเดียวกันนะครับราคาจะสูงจะต่ำก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายเท่านั้นเอง นะครับ คนซื้อกับคนขายเท่านั้นเอง ส่วนคนขายนั้นเขาก็อยากได้ในราคาที่สูง เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้องไม่เชื่อก็ลองเข้าไปเช็คดูตามเพจตาม ช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับคนขายนี่โอ้โหวางขายกันขนาดปีพ.ศ. 2541 วางขายกันราคา 3,000-4,000 บาทคิดดูแล้วกัน นะครับ ส่วนจะได้ขายหรือไม่ได้ขายนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวาระและโอกาสเนาะพี่น้อง เราตั้งราคาบางคนตั้งราคาเพื่ออยากโชว์เนาะไม่อยากขายนะครับแต่ถ้าคน ตัดสินใจซื้อเนาะคนชอบซื้อก็ได้ขายไป เนาะเป็นเรื่องปกตินะพี่น้อง บางคนก็อยากขายแล้วก็เทขายออกไปในราคาไม่สนล่ะนะครับ10 บาทแลกได้100ก็โอเคแล้วล่ะ นะพี่น้องเป็นแบบนั้นการซื้อขายเนาะ และก็อีกปีพศหนึ่งขาดไม่ได้เลย นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปีพศ 2559 นั่นเอง ปี 59 นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับ ผลิตน้อยนะครับผลิตน้อยแต่ราคาการประเมินนั้น ต่ำมากๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาผลิตและก็เขาเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนั้น เยอะมากนะครับเราจะเห็นปี 59 ในเกลือนเลยนะพี่น้องสำหรับเหรียญ2บาทสีทอง เราจะเห็นในตลาด หมุนเวียนโดยทั่วไปนะครับไปซื้อข้าวซื้อของต่างๆเราก็จะเห็นการทอนหยิบจ่ายใช้สอยกันค่อนข้างเยอะปีพศ 2559 แต่ยอดการผลิตของเขานั้น น้อยกว่านะครับน้อยมากเลยทีเดียว เราผลิตออกมา102ล้านนะครับ102,550,000เหรียญ เนาะก็ถือว่าเยอะพอได้อยู่นะ แต่ส่วนที่บอกว่ามีราคาการประเมินที่สูงนะครับมีอยู่3อันดับด้วยกันนะครับก็คือปี52 53และปี54 UNC เขาประเมินที่30บาท ต่อเหรียญนะครับส่วนการซื้อขาย นะครับการซื้อขายนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปีพศ 2557 และก็ปีพศ 2551 นะครับ แต่ปีอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหรียญ ที่ยังมีหลอดบรรจุอยู่นะครับมีถุงบรรจุอยู่นั่นเองเขาเรียกว่าเหรียญ UNC นะครับที่มีการซื้อขายกันแบบยกห่อยกถุงนะครับ50เหรียญ100เหรียญ200เหรียญ500เหรียญ 1,000 เหรียญ แล้วแต่นะครับพี่น้องแล้วแต่กำลังกดซื้อว่าซื้อได้มากได้น้อยขนาดไหนเท่านั้นเองเนาะพี่น้อง ราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับคนขายว่าจะตั้งราคาสูงมากน้อยขนาดไหนก็เท่านั้นเองนะครับมีอยู่2ปีพศนะครับมีความนิยมแบบติดอันดับก็คือปี51กับปี57นะพี่น้องส่วนปีอื่นๆมีการซื้อขายเช่นเดียวกันนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับแบบหีบแบบห่อ นะครับพี่น้องแต่ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วเหรียญสีทองถือว่า แทบจะไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเลย นะครับ นี่คือเหรียญ2บาทปี51ถึงปี60นะครับส่วนที่มีการประกาศรับซื้อกันให้พี่น้องรับข้อมูลกัน ในลักษณะที่เขามีความต้องการ นะครับว่าเขาต้องการแบบไหน เราก็หาในลักษณะแบบนั้น นะพี่น้องให้เราหาแบบนั้น แต่จะมีหรือไม่มีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของพี่น้อง นะครับว่าเฮ้ยดวงเรานี่จะสมพงษ์กันหรือเปล่านะครับหลายๆคนก็นำมาออกมา โชว์บ้างนะครับมาโชว์บ้างแล้วก็เอาออกมาใช้ในการร่วมในการประมูลในเพจต่างๆนะครับเพจเหรียญเพจ พระเครื่องต่างๆนั่นเองเนาะอันนี้เราก็ไปหากันได้นะครับพี่น้องแต่ส่วนทางช่องของเราเหรียญ ที่เป็นปกตินะครับที่เป็นปกติของตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 60 เรายังไม่ได้เปิดรับนะครับพี่น้องของสีทองนะครับเรายังไม่ได้เปิดรับแต่เรามีประกาศรับแบบที่ผิดปกติออกไป ในคลิปก่อน นะครับพี่น้องอันนี้จะเป็นอย่างไรก็พี่น้องก็ลองเข้าไป หาดูคลิปวิดีโอของแสงทองส่องทางแล้วกันนะครับ